โอเคนะผมก็กลับสากาสมใจกันด้วยนะในเกม Roblox นะผมเนี่ยมีชื่อว่า Fisch นะผมซึ่ง map นี้นะครับผมเกมวันนี้นะผมก็จะมาสอนอะไรที่มันง่ายมากนะครับผมซึ่งผมจะมาสอนวิธีการหาของสุดท้ายนะผมซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้หานะแต่ว่าเหมือนจะมีคนที่ ถามผมเยอะมากนะในคลิปก่อนๆนะว่าแบบอันสุดท้ายหายังไงครับพี่หรืออะไรประมาณนี้นะผมก็ผมเจอหลาย comment มากนะผมคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีหาแล้วกันนะผมแล้วก็เป็นวิธีที่น่าจะง่ายแล้วก็เร็วแล้วก็ได้เวลเยอะสุดๆนะผมแล้วก็สามารถวางกรงเนี่ยได้มากกว่า 50 หรือ 100 เลยนะถ้าวางดีๆนะคลิปนี้นะผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะผมเพราะว่ามันอยู่ใน ถ้ำน้ำพอดีนะผมโอเคเหมือนผมจะลืมซื้อกรงปูโอเค ไม่น่าสั้นแล้วนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ว่ายน้ำไปซื้อกรงปูชวับหนึ่งนะครับผมโอเคนะผมฉากที่ผมจะไม่ตัดออกแล้วกันนะครับผมเผื่อแบบว่ามีคนที่ไม่รู้นะผมว่าข้างในถ้ำเนาะมันสามารถซื้อกรงปูได้ด้วยนะผมก็มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอันละ45 บาทนะผมก็จะซื้อไปเลย โอเคผมซื้อมาสัก100 อันละกันนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะกลับที่เดิมกันนะครับผมบอกว่าที่ฟาร์มเรานั้นอยู่ในถ้ำน้ำตรงนู่นนะครับผมโอเคนะผมก็มาถึงแล้วนะผมลืมบอกไปหรือเปล่านะว่าอันสุดท้ายมันจะเป็น ทุ่นระเบิดนะผมหาได้จากกรงปูนั่นเองนะผมซึ่ง ที่ที่ผมจะมาสอนทำเนี่ยก็คือ เราเนาะผมดำน้ำมาถึงตรงนี้ปั๊บใช่ไหมนะผมก็ให้เราเนาะมองคอนเทนเนอร์สีแดงนะแล้วเราก็ว่ายมาทางคอนเทนเนอร์สีแดงนะผมแล้วก็มันจะสามารถยืนได้นะผมแล้วตรงนี้นะผมก็สามารถหว่านกรงปูตรงนี้ได้ด้วยนะผมก็คือ แบบสามารถยืนรอกรงปูได้เลยนะครับผมสมมติผมจะวางกรงปูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะ มาวางกรงปูกันก่อนละกันนะผมให้มันครบ100 อันนะครับผม ปั๊บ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  อันนี้ผมวางแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่า มันสามารถวางได้ดีกว่านี้ก็สามารถวางได้นะผมก็ใช้พื้นที่อย่างประหยัดแล้วกันนะไม่ใช่แบบวางอะไรของกูนะ <laughs> เนะผมคือวางอะไรวะเนี่ยอีกอย่างหนึงนะผมอยากมาชี้แจงว่าเสียงนี้นะเป็นเสียงแบบ ปกติของผมแล้วนะผมสำหรับการอันนี้นะผมสำหรับการอัดคลิปนะผมใช้เสียงปกติของผมเลยนะผมใครมันจะดัดเสียงได้ตลอดเวลาแล้วแม่งมาอัดคลิปนะผมก็ดราม่ากันแล้วกันนะครับผม โอเคนะผมแล้วหน้าที่ต่อไปนะผมคือเราต้องรอ กรงปูนะผมมันมี เหมือนเครื่องหมายตกใจนะผมขึ้นบนกรงนะผมหรือว่าเราจะยืน AFK รอก็ได้นะผม เดี๋ยวผมจะยืน AFK รอไปสักครู่แล้วกันนะครับผม ทุกคนก็จะเห็นนะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์นะผมขึ้นด้านบนนะผมก็คือกรงนั้นสามารถเก็บได้แล้วนะผมแต่ว่าผมจะรอไปสักพักให้มันเสร็จสมบูรณ์ทุกอันแล้วกันนะผมซึ่งมันก็น่าจะ รอประมาณไม่เกิน5นาทีนะผมมันก็ เสร็จแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นการฟาร์มเวลฟาร์มอะไรที่ดีเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปเก็บกันดีกว่านะผมซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีมาทำนะผมก็สามารถย้อนไปดูคลิปของผมได้นะผมเพราะว่าผมได้ทำคลิปไปหมดแล้วนะผมซึ่งกรงปูมันก็ ส่วนมากแล้วกันนะผมมันสามารถเก็บได้หมดแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะมาเก็บ กันกันดีกว่านะผมป้าได้หิน ได้ปูอะไรไม่รู้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะลองเก็บไปให้หมดนะ100อันนะผมแล้วก็มันเรื่องผมจะอัพด้วย <coughs> ป้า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  เลือกอัพเรียบร้อยมันก็เป็นการฟาร์มที่โอเคอยู่แล้วเนี่ย โอ้กดไม่โดนไม่กดไม่โดนนะ เดี๋ยวผมได้ sparking ด้วยนะผม คือแบบเป็นกรงปูเล่นๆนะแต่ก็ได้ sparking เหมือนกันนะผมเนี่ย โอเคนะผมเหมือนกำลังจะหมดแล้วนะผมก็ น่าจะไม่ได้นะผมบอกว่ามันแค่100กรงนะผมก็ น่าจะมีประมาณนี้นะผมสิ่งที่ได้มันก็ สำหรับผมนะมันก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราจะ ลองเอาไปขายกันดูนะผมว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่เดิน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 นะผมก็ สำหรับการรีวิวก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวนะมีกรงปูขายตัวนี้ด้วยเหรอ What the hell ผมเพิ่งรู้ว่ามีกรงปูขายตรงนี้นะผมโอเคก็ แนะนำให้มาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับผม ป้าบ โอเคได้คืนมา 2,000 นะผมก็ ถือว่าไม่เท่าทุนเท่าไหร่แต่ก็ได้คืนมาเยอะอยู่นะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปทำตามกันได้เป็นคลิปสั้นๆนะผมก็มาทำตามคอมเมนต์นะผมก็ไม่ได้มีคอนเทนต์ขนาดนั้นนะผมว่าจะไปทำอะไรนะผมสำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถถามมาได้ในคอมเมนต์นะผมแล้วก็สามารถเข้าที่คอร์ดผมได้สิ่งนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ See ya ครับผม